มีใครเป็นแบบนุกไหมคือแบบว่านุกเป็นคนที่หน้ามันมากค่ะทุกคนแต่ว่าหน้ามันแบบที่ผิวขาดน้ำอะนึกออกไหมคือเราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าเราอะมันมีความมันลอยอยู่ตรงบริเวณผิวหน้านะคะแต่ว่าพอจิ้มลงไปแล้วผิวเราอะมันแห้งมากแล้วการที่เราผิวแห้งอะคือมันทำให้เรามีริ้วรอยได้ง่ายขึ้นด้วยนะอีกทั้งยังแบบพวกรูขุมขนนี่ก็คือมาเต็มเลยค่ะคือตอนแรกอะเราไม่เข้าใจเลยว่าเราเป็นคนที่หน้ามันแล้วผิวจะขาดน้ำได้ยังไงเราก็ได้ทำการ search ดูแบบหลายๆแหล่งนะคะก็ทำให้รู้ว่าผิวเราอ่ะมันขาดน้ำทุกคนช่วงนี้นุกก็เลยใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่มันทำให้ผิวเราอ่ะนุ่มชุ่มชื้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเติมความชุ่มชื้นให้ผิวช่วยล็อกน้ำในผิวให้เราได้จนนุกไปเจอตัวนี้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะแล้วเขาบอกว่าเขาช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้ก็เลยหยิบมาเลยค่ะ
Clear Nose Moist Skin Barrier Moisturizing Gel ตัวนี้เนื้อของเขาจะเป็นเจลสีขาวๆนะคะทุกคนทาแล้วเกลี่ยง่ายมากซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนักหน้าเลย ตัวนี้เขามีส่วนผสมทั้งจากเซรามายสามชนิด สควาเลน ดอกไม้สีขาว แล้วก็ยังมีไฮยาลูรอน แปด โมเลกุลเลยค่ะ ปกติแล้วนุกจะทา Moist Clear Nose ตัวนี้นะคะ เป็นประจำเลยค่ะทุกคนทั่วใบหน้าและลำคอนะ ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลย และตัวนี้เขาใช้ได้บ่อยครั้งตามต้องการเลยค่ะ ผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวก็ใช้ได้นะ ตัวนี้เขาจะช่วยปลอบประโลมผิวเราค่ะ ช่วยสร้างฟิล์มเคลือบผิวแบบธรรมชาตินะทำให้ล็อกความชุ่มชื้นของผิวเราได้ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เขาช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวเรานุ่มอิ่มฟูอิ่มน้ำมากค่ะ ทาแล้วรู้สึกผิวสดชื่นมากค่ะทุกคนผิวดูเต่งตึงแล้วก็อิ่มน้ำมากๆ และที่สำคัญเนี่ยทาแล้วหน้าไม่มันเยิ้มด้วยค่ะ ใช้ไปสักพักนี่จะรู้สึกได้เลยว่าพวกรูขุมขนแล้วก็ริ้วรอยนี่มันลดลงค่ะ ใครผิวขาดน้ำอยากให้ลองเลย
ทาเสร็จแล้วอะคือเรารู้สึกได้เลยว่าผิวเราอะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นมากทุกคนที่นุกชอบ Moist Clear Nose ตัวนี้นะคะเพราะว่าทาแล้วอะเขาไม่ทำให้หน้าเรามันค่ะคือทาแล้วเขาซึมเร็วนะคะผิวอะมีความนุ่มชุ่มชื้นแต่ว่าหน้าไม่มันแบบนุกเคยใช้บางตัวที่แบบเขาทำให้ผิวเราอะมันนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะแต่ว่าหน้ามันมันเยิ้มแล้วก็รู้สึกว่าหนักหน้ามากแต่ตัวนี้ใช้แล้วไม่หนักหน้าค่ะทุกคนคือแบบสบายผิวมากแล้วก็ผิวดูดิ ผิวนุ่มมากพอเราใช้ไปสักพักนะคะพวกริ้วรอยต่างๆของนุกตรงนี้คือมันตื้นขึ้นค่ะทุกคนแล้วก็รูขุมขนตรงหน้าแก้มอย่างนี้นะคะนุกรู้สึกว่ามันกระชับขึ้นด้วยคือแบบว่ามันไม่เห็นชัดว่าเป็นรูขุมขนแบบใหญ่ๆเหมือนเดิมแล้วอะยิ่งใครที่ทำงานในห้องแอร์เป็นประจำนะอย่างนุกเนี่ยคือแบบบางวันนะอยู่ห้องแอร์ทั้งวันเลยทุกคนแล้วรู้สึกได้เลยว่าหน้าแห้งมากพอทาตัวเนี้ยแล้วอะคือเขาช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้ให้อยู่กับผิวเราอะยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะทุกคนตั้งแต่เช้าจนเย็นน่ะคือแบบผิวยังนุ่มอยู่แล้วตัวนี้ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่ายผิวมันผิวแห้งอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เลยค่ะแล้วนุกซื้อมาราคาแค่ สี่สิบเก้า บาททุกคนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยใครที่สนใจนะไปตามกันได้เลยจ้าวันนี้นุกก็ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย